ทุกท่านด้วยอยู่กับผม J BOY นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ผมจะมาเล่น เอ้ยไม่ใช่ ผมไม่ได้มาเล่นดิ นี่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 ผมจะเปิดเกมอะไรให้ดูนะครับใน Roblox ผมว่ามันต้องมีคนมาเล่น เอ้ยผมว่าต้องเคยเล่นเกมนี้กัน บางคนก็เคยเล่นนะครับ นี่ครับ One Piece Open Sea ใครเคยเล่นก็ เออ นี่เกมนี้ ใครเคยเล่นก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ พี่อัปเดตทำไมอ่ะเนี่ย เครดิต โอ้มันสร้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก็เกมเนี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นเกมเกี่ยวกับวันพีซใช่ไหม มันจะมีผลปีศาจ ถ้าใครยังเก็บตังค์ซื้อผลปีศาจยากอยู่ใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าถ้ามีใคร ถ้าใครอยากได้ผลปีศาจก็พิมพ์ไว้ พิมพ์ พิมพ์ชื่อไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใน Roblox พิมพ์ชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ใน Roblox แล้วก็ เออ แล้วเกมนี้ จะขอผลปีศาจเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมแจกผลปีศาจตอนไหนก็ได้ เกมนี้ แค่เกมเดียวนะครับ ก็ผมจะไปลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นยังไง รอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังโหลดครับ โอเค มาสักที อุ้ย ขาวชั่ว อ้าว ตาย ใครตายวะเนี่ย รีฟุตไม่คุยอะไรกันอะ Give me delivery food โอเค Give me money มี money โอ้เดี๋ยวอ๋อเขาเขียนผิดนะรอ รอ delivery food new money no queue please give me refund โอเค ไป เริ่มเกมเลย มันบักๆนะเนี่ย โอเค อ้าว เกิดอะไรขึ้น ชิบหายแล้วไง ตัวเดินไปนู่น เฮ้ย นี่เราเอง เฮ้ย นี่หมุนติ้ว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  อย่างนี้มันต้อง โอ้ ไม่ใช่นี้ ไปแล้วจ้า ไม่ใช่ละ ตาล <laughs> รอแป๊บ โอเคเกิดอ่า ปกติแล้ว หวัดดีเพื่อน เรากาก ไปแล้ว ตืดตืด ชมจันทร์ได้ด้วย อย่างกาก นี่ว่ามา เงินผลในเกมนี้ก็มี ห้าสิบล้านเลยนะครับ ใครได้ผลปีศาจเมื่อไหร่ก็ อันนี้ผมฟาร์มเองนะครับ ผมไม่ได้จ้างใครฟาร์ม นี่ไปนั่งก่อน นี่ครับผมฟาร์มเองเลย จริงๆครับ โอเคเรือ อัปเดตนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ยิ่งใหญ่ด้วยครับเกมนี้ และผลผลปีศาจที่ผมใช้อยู่ก็คือผลแมกมานะครับ นี่ครับ นี่ นี่ ว้าว คือสามารถ โอ้ย เป็นระเบิด <laughs> ระเบิดมากๆ บึ้ม โอ้โห แมกมาลอยกลางอากาศ ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นผลโอเปะนะครับ พัง โอเค ถึงพื้น เฮ้ย สวัสดี สวัสดีนาย เรากาก อะเฮือ ปิว อี เฮ้ย ช่างปลา ก็คลิปนี้ก็แค่มาแจกผลปีศาจนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ